เย็นก็มีอาหาร
บ้านเรามีแมวนะ
เยอะ
เธอชอบแมวไหม บ้านอยู่ไม่ไกลถ้าเธอจะไปก็ไป
ก็ เปิดร้าน
ได้ตามใจ Netflix ก็มีเธอจะดูเรื่องไหน
ได้ ก็จะมืด แต่คนก็จะ ขายของที่ร้านก็จะเปิด เปิดตีห้า ก็จะยกของ